นี่เป็นสถานที่ที่ นางสุชาดามาถวายข้าวมธุปายาส แล้วก็เป็นสถานที่เสวยมุต สัปดาห์ที่ 5 ที่พระองค์ได้มาเสวยมุตที่ต้นอะชะปาละนิโครธนี้ นั้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่เหมาะในการที่จะเดินจิตภาวนามาอธิษฐาน ส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่ามาอธิษฐานในการทำคุณงามความดี ที่นางได้ตั้งใจได้ทำ แล้วก็ผลสำเร็จแล้วก็เป็นที่พระองค์ได้มา เสวยมุตติสุข ใน ต้นภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นอะชะปาละนิโครธนี้ ก็เป็นต้นไม้ที่ มีมายาวนานแล้วก็มี ร่มเย็น นั่งสมาธิได้ดีมากนะครับดังนั้นถ้าใคร สนใจในการนั่งสมาธิก็มาสัมผัสมานั่งในสถานที่ตรงนี้ได้ สิ่งสำคัญ